อยู่ตรงไหนล่ะพี่
ครับมาเนี่ย
เข้าอยู่ตรงไหนล่ะเข้ามาแล้วอ่ะ
เข้ามาแล้วอยู่หลังโกดังหนึ่งอ่ะ
ห้าสี่สามต้องกลับรถเหรอ
หลังโกดังหนึ่ง
อยู่โกดังห้าเลย ต้องทำยังไงอ่ะกลับรถไปโน่น อยู่หลังโกดังหนึ่งอ๋อสวัสดีครับวันนี้เขาให้มาลากหางสั้นนะครับ ลูกค้าเช่าหางให้นะลูกพี่ใหญ่นะ ลูกค้าเช่าหางให้ ให้เข้ามาเอาใน ไอ ซี ดี ข้างในนี้ไม่ค่อยจะเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เรามาดูว่าเขาจะชี้ให้ลากหางไหนมันจะต้องลากหางสั้นนะ อ่าไปมัน ไปใส่ตู้แท้งไปบางปูตู้แท้งนี่ก็รู้สึกว่าจะขึ้นที่ท่าน้ำตาลเก่าหรือ ที เอส ที แอล อะไรเขาเนี่ยอยู่ปู่เจ้านะครับแล้วก็วิ่งไปตัดหางไว้ที่บางปู ไปรับชมกันเลยกับการลากหางสั้นครั้งแรกของเราวันนี้อ่ะโอ้จะเป็นยังไงวะเนี่ย ไหนอะ หางไหนอะ
ทำอะไร
หางไหน
ฮะ
หางไหน หางที่จอดตรงนู้นเหรอ
ฮะ
หางที่จอดตรงนู้นเหรอ
เนี่ยหางขาวที่ขาช้างใหม่ๆเนี่ย
เดี๋ยวมันผิดหางนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันผิดหางนะ
ไม่ผิด
เดี๋ยวเขาเขาจับผมนะ หาง
หางที่ขาช้างใหม่ๆเนี่ยที่ผมเปลี่ยนไปเลย
ทำไมอ่ะ
รอบที่แล้วเอาของเข้าไปขาช้างเสีย
เอาเลยนะ แล้วรถพี่อะ แล้วแล้วแล้วรถพี่อะ
กำลังมาเนี่ยนั่งตามเข้ามา
โอ้ยวิ่งแต่งานวน
แฟนอยู่ไหน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนหรอกนะ
ไม่โดน มันไม่เกี่ยวกับรถหรอกมันเกี่ยวกับไอ้ที่ใส่เพิ่มไง <laughs> รถเขาดีๆ
เออใช่ แล้วก็ตัวนี้นะถ้าจะเกี่ยวก็เกี่ยวตัวเนี้ยนะ
อ่า <laughs> เกี่ยว เดี๋ยวถ่ายยางไว้ส่งเขาเลยนะเดี๋ยวตอนมาตัด ไว้จะได้ มียางเบอร์เดิม ยางเนี่ยครับที่ ไอ ซี ดี ที่ดูภาพมันเนี่ย น่าอีกเรื่องผมสิบห้านาทีก็ถึงแล้วท่าไหน
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่ะสวัสดีครับ ช่องหนึ่งสองมันจะกว้างนะช่องสามมันจะแคบหน่อยนะน้องใหม่อย่าไปเข้าเลยช่องสามวันนั้นผมติดตุ๊กตาลาวข้างไปกับแถบปูนหมดเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเสียบหางสั้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะกระจกแทบจะชนแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ไปรับตู้ที่ท่า ที เอส ที แอล นะครับเห็นบอกว่าชุดชุดเนี้ยสามตู้นะเพื่อนๆชุดนี้สามตู้รับไปบางปูไปตัดไว้นะครับเป็นตู้เเท่งอีกแล้วนะเป็นตู้เเท่งอีกแล้วแต่เคสนี้บังคับใช้ตู้หางสั้นเท่านั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะแคบหรืออะไรนะแต่ว่าพื้นที่ของลูกค้าจำกัดนะครับ แล้วก็ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หมวกผมน้องเมียก็ยืมไปนะ เออไม่มีหมวกผมอะรองเท้าหัวเหล็กมีนู่น อ่าเสื้อสะท้อนแสงมีอยู่ไหนวะ เออเดี๋ยวก่อนออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรูด เสื้อสะท้อนแสงมีรองเท้าหัวเหล็กมีหมวกไม่มีอีกแล้วโอ้ยจะได้ละ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ลืมซื้อใหม่ เรามีอยู่แต่ว่าน้องเมียเอาไปใช้นะครับยืมไปแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คืน อ่ะวันนี้เดินทางมาอ่าพี่สราวุธแกก็ชวนคุยอยู่นั่นเลยนะครับก็จะออกมาแกให้รอรถแกด้วยรถแกเป็นสายแหลมฉบังแล้วแบบอาจจะ มาไม่ ไม่คล่องมั้งเมื่อกี้แกก็โทรมาถามทางอยู่นะผมก็บอกเอ้ยนี่มาขึ้น อ้อมหน่อยนะครับวิ่งมาจากลาดกระบังก็นี่เลยมาลงปู่เจ้าสมิงพรายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งย้อนขึ้นไปหน่อย ที เอส ที แอล นะครับอยู่ระหว่างแถวๆวัดสำโรงใต้ถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับคลิปนี้ไปขึ้นตู้เเท่งนะแล้วก็มันมีสามคันนะครับนะอีกคนนึงเขาไปก่อนแล้วนี่เดี๋ยวโทรถามกันก่อนว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีรถชิปปิ้งพี่แจ็คอีกคันที่สามผมคันที่สองวิ่งมาแล้วไล่ๆกันเขาบอกว่าอยากให้มารวมตัวกันที่นี่อย่างน้อยอ่ะสักเที่ยงเลยมันก็จะเที่ยงแล้ว หลวงปู่เจ้าตรงนี้ซ้ายมือเพื่อนก็จะเป็น บี บี ที อ่ะนะได้ตู้ยัง
เขารอเอามาให้ครบก่อน
อ้าว ของผมอะผมจะถึงแล้วเนี่ยแต่ว่าของพี่แจ็คน่าจะเพิ่งออกจากลาดกระบังเออน่าจะออกมาสักพักแล้วแหละ
นั่นแหละก็ประมาณอย่างนั้นแหละ
เห็นโทรมาถามทางอยู่แล้วนะจอดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปจอดด้วย
เขาให้จอดข้างในเนี่ย
อ่าเข้าไปที่ที่ท่า ที เอส ที แอล เลยนะ
อ่าหาหาสายท่าที่เราหนักเมื่อคืนน่ะ
อ๋อเลี้ยววิ่งวิ่งเข้าไปในเกียร์ไปรอข้างในเลยใช่ไหม
อ่าวิ่งวิ่งวิ่งไอ้ตรงทางออกอ่ะเราสวนทางออกมาที่เราจะออกน่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับครับเดี๋ยวเข้าไป
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
พี่แกพยายามจะให้เราแซง <laughs> ไอผมก็รอให้พี่แกจะขึ้นก่อนนะคันสิบล้อนะ ฮัลโหล ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เลี้ยวแรงไม่ได้นะ เลี้ยวแรงกับบางโคนมันจะโดนกับขาช้างอะบางฝุ่นนะโดนจริงๆเลยนะหางสั้นผมว่าแล้วมันจะโดนฮัลโหล
เอาเอกสารต้องให้เขา
ถึงแล้วนะครับตรงนี้เลย วัดสำโรงใต้นะครับเพื่อนๆ เผื่อให้พี่เขาตีวงสักนิดหนึ่งว่าตัวนี้อย่างสวยเลยนะบริษัท ไอ ที พี ตัวเนี้ยผมเห็นเขา อ่าเก็บตัวเนี้ยเจ้าฮีโน่เดก้าสามสองศูนย์นะมาแต่งสภาพแบบ หน้าขับ หลายคันเลย โอ้รถสมัย วัยรุ่นสามหก นะ เนี่ยตัวเนี้ยแต่รถเขาอยู่ฝั่งพระประแดงรถเขาแบบมีแต่สามยี่อ่ะ แล้ว feel คล้ายๆกันอ่ะสวย ผมก็ตีวงซะเยอะเลยนะ หางสั้น <laughs> หางสั้นหางสั้น ตีวงซะ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นลาน ที เอส ที แอล เก่านะครับซึ่งชื่อใหม่เขาก็จะเป็นลาน ที ไอ ที ซี นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของตู้เปล่า ที ไอ ที ซี Depot นะครับ แล้วข้างในก็จะ มันน่าจะชื่อเดียวกันนั่นแหละนะครับ ที ไอ ที ซี Depot เขาไม่ค่อยเรียกกันหรอกเขาเรียกแต่ ที เอส ที แอล นะครับท่าน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย มันจำง่ายไง เข้ามาเที่ยงพอดีเลยเขากำลังเลิกงานพอดีเลย แต่ว่าทางท่าก็คือไม่ได้ไม่ได้พักอยู่แล้ว ทางเรานี่ต้องอดข้าวอยู่แล้วงานตัวนี้คือ ขึ้นให้พร้อมปล่อยให้พร้อมนะครับ แล้วก็ไปลูกค้า แล้วเขาแบบว่าไม่ให้เราจอดไม่ให้เราแวะเลยนะเขาจะให้ จี พี เอส เราถืออันหนึ่งนะแล้วก็เดินทางไปแล้วก็ ชั่งรถนิดหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ กลับ แล้ว ที ไอ ซี ที เข้าไปรอข้างใน อ๋อนี่ไง พับขาช้างไว้นะ ตู้อยู่นู่นนะ ครับผม มันก็จะเป็นรถรอนะครับของพิศราวุธนะครับ แต่คนขับพี่ก็ไม่รู้ผมรู้จัก <laughs> ลูกน้องพิศราวุธอีกทีหนึ่งครับรถชิปปิ้งนะครับ ชิปปิ้งงานด้วยกันนะ พี่แกก็คอยเรียกใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับ เคสนี้ก็คือพี่แกเช่าหางให้นะครับ นะครับผมอะ เอาตู้ เอาตู้ยาวหรือหางผมมาไปตัดไว้แล้วเมื่อคืนที่คลองส่งน้ำแล้วก็มาเสียบเอางานแกจะไปตัดเหมือนกันที่บางปูแล้วค่อยกลับแวะไปเอาตู้ อ่าเจ้าของที่ตัดไว้ยกคลองส่งน้ำไปคืนนะดูดิว่าวันนี้จะติดขัดอะไรไหมแต่งานตอนนี้เป็นงานชุดสามตู้นะครับยังไงก็ต้องมาพร้อมกันไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยยกตู้ผมก็ <laughs> น้าแกก็ถอยไป ตู้มันไม่เหมือนกัน โอ้ตู้รถมา ใช่เหรอ ถ้านำฝั่งนี้จำทางไม่ได้นะ
แค่นี้พอแล้ว
ชิปปิ้งแจก จี พี เอส อีกแล้วนะ ห้ามจอดห้ามแวะนะครับ <laughs> สินค้าสำคัญของลูกค้านะครับ เดี๋ยวได้เสร็จก็ต้องยิงยาวเลย จี พี เอส นำติดไว้ โอ้ยเพื่อนๆ กี่โมงแล้ววะเนี่ย จะบ่ายสองแล้วนะครับ อย่างช้าเลยนะฮะ ตาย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  นำทำไปงานได้ที่หลังเขานะคันที่สามนะเพื่อนๆแต่ว่าคุยกับน้าแกอยู่ว่านะผมขอตัดช่างรถก่อนออกก่อน ไปถึงโรงงานขอก่อนได้ไหม <laughs> เพราะว่า เอ่อ ผมต้องไปเก็บตู้ แล้วแกก็ไม่มีอะไรก็น่าจะได้อยู่ แต่คันวิกเตอร์ของเราเนี่ยเขาก็มีตีเอาตู้ไปแหลมนะครับ เดินทางแล้วนะเพื่อนๆ มีทีมงานนำทางนะนำควบคุม เพื่อที่จะไม่ให้เราแวะนะครับ จี พี เอส อยู่นี่ ก็คือสินค้าของเขาค่อนข้างมีราคานะครับก็เลยต้องมีการดูแลกันเป็นพิเศษไปเดินทางกันนิคมบางปู วิ่งทันเขาไหมเนี่ย ต้องใช้แบบขี่ทอสี่นั่นเพื่อน ทอสี่ทอสี่ ชนิดที่สี่ เนี่ยปัญหาอยู่แค่ตรงนี้แหละ จะให้คนอื่นมาก็มาไม่ได้ <laughs> ทีมงานเรามีแต่ทอสาม
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
มันจะวิ่งยากหน่อยนะเพื่อนๆมันจะแบบว่าดึง ดึงดันดึงดันนะมันเป็นวัตถุของเหลวอยู่ข้างในนะครับต้องใช้ความ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มันจะเบรกแล้วมันจะดันสองรอบอะดึกดักดึกดักอย่างนี้นะเพื่อนคงเข้าใจ feel เนาะ มันจะเป็นของเหลวเหมือนเป็นคล้ายๆน้ำอยู่ข้างในอะแล้วเวลาเราวิ่งอะมันจะแบบ โอ้มองอาการอย่างนี้มองไม่ออกนะว่ามันจะโยกเยกนะแต่วิ่งอะมันมันดันเวลาเราออกตัวเนี่ยมันจะดึงเวลาเบรกมันก็จะดันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็วิ่งลำบากหน่อยรักษาระยะห่างให้พอดีนะจะหลุดขบวนอีกก็ ไม่ได้ต้องวิ่งตามขบวนนะเพราะเขาต้องเก็บภาพตลอด
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไป
ใครก็ตามนะเพื่อนๆนะครับที่วิ่งตู้เแท้งแบบนี้นะครับ ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ โอ้โหประมาทไม่ได้เลยนะครับผมเมื่อกี้เว้นระยะคือเราก็ไม่อยากไปใกล้ไงเราจะเว้นระยะเนี่ยวิ่งกันสามคันเราเว้นระยะประมาณเนี้ยกลัวเบรกไม่อยู่ไงเพราะว่ามันดันอย่างที่ผมบอกมันจะดัน อ่าลักษณะน้ำมันเป็นคลื่นอ่ะเวลาเราเบรกปุ๊บมันก็จะดันอึกอึกอึกอะไรเงี้ยครับ แล้วรถรถเขาวิ่งวิ่งแล้วขวามันมีปัญหาเลนนะสักอย่างแล้วเขาก็ ปาดเข้ามาโอ้โหผมเบรกคนที่หัวต่ำเลยเพื่อนโอ้ยอันตรายจริงนะเพื่อน บอกเลยว่าวิ่งยากมากนะครับ คันเร่งตรงนิ่งเนี่ยจะไปกดปล่อยกดปล่อยไม่ได้นะมันจะกระดึกดักกระดึกกระดักนะครับโอ้ต้องใช้ อ่าทั้งฝีมือทั้งความระมัดระวังฝีมืออย่างเดียวก็ไม่ได้ประสบการณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับความระมัดระวังสำคัญที่สุดนะครับจะเป็นน้องใหม่หรือ อ่าไม่มีประสบการณ์หรืออะไรยังไงก็ต้องดูและต้องวิเคราะห์แล้วก็ถ้าผมถ่ายให้ดูเงี้ยก็อยากให้เพื่อนไปปรับใช้นะครับใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคิดไว้เลยว่ามันมันจะมันจะไม่ธรรมดาแน่นอนเอียงมันก็จะโยกคอนนะครับเบรกมันก็จะดันอะไรเงี้ย ว้าถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านะ กล้าขึ้นเกียร์ส่งไหมไม่กล้าขึ้นหรอก จะใส่เกียร์หนึ่งขึ้นนะผม ผมไม่กล้าส่งของเขาสองเพลาหมดเลยนะของเราเพลาเดียวอ่ะ <laughs> จอดใส่เกียร์หนึ่งขึ้นนะไม่กล้าส่งสองนะมันมันเป็นน้ำเหลวของเหลวอะผมว่ามันกลัวมันจังหวะมันดึงอ่ะ เออกลัวจังหวะมันดึงเดี๋ยวผมจอดขึ้นใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเดี๋ยวโอ้พี่ คันแรกคันแรกส่งขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆคันแรกส่งขึ้นไปแล้ว คันที่สองส่งขึ้นไปแล้ว
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
ผมยกล้อช่วยนะผมกลัวมันขึ้นไม่ไหว เอาลงคืนแล้ว โอ้ย มันกลัวไว้ก่อนนะเพื่อนๆ <laughs> มัน มันแบบมันมันก็ดึงอ่ะเออกลัวมันขึ้นไม่ไหวเลยเอาล้อขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับกันมันฟรีด้วย แกก็มาจอดตรงทางเขาเลย เขาจะเข้ากันไม่ได้เลยนะ อืม
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไป
ถึงแล้วถ้ามาทางนี้จะอยู่ขวามือนะวันก่อน อ่าคนนำทางเขาพาเข้าฝั่งซอยสามห่วงนะเพื่อนๆเราก็แบบโอ้โหเข้าสามห่วงเดี๋ยวผมขอไปก่อน เข้าสามห่วงก็แบบมันจะมาทางนู้นมันจะ มันจะสั้นกว่านะแต่ว่าถ้าเข้าทางนี้ก็เร็วง่ายกว่านะ เออ เอาไงดีตรึบตรึบตรึบนะครับ โอ้โหมันดึงไหม จัง <laughs> จังหวะดึงกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ เอารถขึ้นช่างนะปัญหาคือมันไม่นิ่งไง พอมันไม่นิ่งเนี่ยเราต้องนั่งรออ่ะ นั่งรอแล้วกั้นหายใจ <laughs> นั่งรอแล้วก็ทำตัวให้มันนิ่งๆ จนน้ำมันนิ่งอ่ะเพราะว่ามันเป็นตู้เนาะ น้ำมันนิ่งอ่ะ เขาถึงจะปล่อยเราลงได้ต้องดับรถดับอะไรด้วยนะ ดับรถ
ดับเครื่องยนต์แล้ว ระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะ
ต้องรอให้มันนิ่งๆวันนั้นผมนั่งขยับตัวเขาก็บอกว่าให้รอนิ่งๆ อันนี้มันออก ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้วิ่งออกมาบ่ายสามครึ่งก็เดี๋ยวไปอ่าเรากลัวไปคืนตู้ไม่ทัน เราก็เลยพี่โป้งเขาจบงานเร็วเราก็เลยให้พี่โป้งนะอ่าเสียบตู้เราไปคืนให้แล้วนะที่เราตัดไว้นะครับงานเดียวกันกับที่พี่โป้งวิ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็เราก็เลยเดี๋ยวตีมาเนี่ยกลับไปเอาหางพี่โป้งเข้าลานนะสำหรับคลิปนี้สุริยาทุกก็พาเพื่อนๆมาวิ่งตู้เเท่งนะครับรับตู้เทียเทียวแล้วก็มาส่งที่บางปูตอนนี้วิ่งกลับทางเนี่ยคลองส่งน้ำโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยเพื่อนๆวิ่งกลับคลองส่งน้ำโอ้มีคนหาปลาป้อม วิ่งกลับเขาทำถนนใหม่หมดแล้วนะวิ่งกลับคลองส่งน้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวไปหากินข้าวแป๊บหนึ่งไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยงานนี้ก็ อ่า ก็จะใช้เวลาในการรอนิดนึงแต่ว่ามันเป็นงานที่จบจบเลยในวันแต่ก็ไม่ใช่จบทีเดียวหมายความว่ารับแล้วก็มาตัดไว้แล้วก็คือจบงานภายในเช้าเที่ยงวันเย็นอะไรเงี้ยก็เสร็จงานแล้ว นะครับเดี๋ยวพอเขาลงของเสร็จเราก็มาเอา หางไปคืนตู้นะครับเขาก็จะมีค่ารถแบบว่าบวก พิเศษตอนมาเอาหางไปคืนตู้อีกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามากดติดตามใหม่และทั้งคนติดตามเก่านะถ้าไม่มีเพื่อนๆนะครับก็คงไม่ได้แสน subscribe ในวันนี้นะครับถ้าไม่มีคนติดตามนะครับก็ไม่มีสุริยา พาบรรทุกในวันนี้ยังไงต้องขอบพระคุณมากๆยังไงก็รับชมแบบไม่ข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับไปละ ว่าวล้างกล่องก็พอละ เห็นหน้าดูหลายยานเบื่อ <laughs> อยากเม่นจะไม่กลับเปรกปัว ฮู้ของส่งน้ำ ใครจะเชื่อเนี่ยว่าจะนี่ จะออกบางนาข้างหน้าเนี่ย วิวโคตรดีเลย
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล่ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลอหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครที่ตาบอดปวดมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาลองเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ